พวกมึงนี่เนาะคาดหวังกับกูทำไมเนี่ยฮะไม่เข้าใจเลย ทำไมอ่ะมาริกาเป็นบุคคลสาธารณะและเป็น TikToker ท่านหนึ่งดังนั้นมาริกาจะต้องมีความเป็นกลางสิไอ้พวกเสื้อแดงมันบอก มึงให้กูเป็นกลางใช่ให้เป็นกลางใช่เป็นกลางระหว่างระหว่างเสื้อส้มกับเสื้อแดงให้กูเป็นกลางใช่ ระหว่างเสื้อแดงกับสลิมให้กูเป็นกลางใช่ ระหว่างสลิมกับเสื้อส้มให้กูเป็นกลางใช่ระหว่างป้าเป้ากับเสื้อแดงก็ให้กูเป็นกลางใช่ ระหว่างตำรวจกับทหารมึงก็ให้กูเป็นกลางใช่ระหว่างเมียหลวงกับเมียน้อยมึงจะให้กูอยู่ตรงไหนเป็นกลางให้กูเป็นกลางอีก โอ้โหพวกมึงนี่นะ เห็นแก่ได้เลยเห็นแก่ตัวมากๆเลย ทำไมดร.มาริกาเป็นกลางไม่ได้ล่ะเอา กูเป็นใครก่อน เป็น TikToker เออเป็นเป็นเป็นเซเลบเออเป็นเซเลบเป็นอะไรอีกเป็น TikToker เป็นอะไรอีกเป็นยูทูบเบอร์แล้วเป็นอะไรอีกเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีเอาเป็นอะไรอีกเป็นนักการเมืองอ่ะเป็นอะไรอีกให้กูเป็นอะไรอีก เป็นอะไรอีก เป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นสักอย่างขนาดเขาเป็นนายกรัฐมนตรีเขายังไม่เป็นกลางเลย แล้วให้ดร.มาริกาเป็นกลางระหว่างส้มระหว่างแดงระหว่างสลิมระหว่างส้มระหว่างแดงระหว่างส้มระหว่างส้มกับระหว่างสลิม แล้วให้กูเป็นกลางแล้วมึงไปดูนายกรัฐมนตรีประเทศกูสิเขาเป็นกลางหรือเปล่า ขนาดผู้กำกับแกยังบอกเลยว่าผู้กำกับของเรา รองผู้กำกับแกยังบอกเลยรองผู้กำกับของเรา อีกหน่อยก็ต้องผู้ว่าของเรา อีกหน่อยก็ต้องประเทศของเราอีกหน่อยก็ต้องเสื้อแดงของเราอีกหน่อยก็ต้องพี่เต้นของเราอีกหน่อยก็ต้องพี่ตู่ของเราอีกหน่อยก็ต้องของเราของเรา เขายังแยกเลยเขายังไม่เป็นกลาง เขายังไม่มีความเป็นกลางเลยระหว่างผู้กำกับที่สอบได้กับผู้กำกับที่สอบตกเขาก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางเขาเลือกผู้กำกับของเราและเขาก็จะใช้ผู้กำกับของเรา มีคนสมหวังและก็มีคนผิดหวังแต่จะมีคนสมหวังอยู่บ้างขณะเดียวกันผู้กำกับของเรา เพราะฉะนั้นขนาดนายกรัฐมนตรีเขายังไม่มีธรรมาภิบาลเขายังไม่มีธรรมาธรรมะ